ความหมายอะไรทั้งนั้น อืมเป็นอนัตตาเป็นอะไรอย่างเงี้ยไปนะเป็นสมมุติเป็นอะไรเนี่ย ให้พาตัวเองเข้าไปถึงตรงนั้นกันนะ แล้ว ไม่มีอะไรที่จะมา พาจิตใจเราเข้าไปเห็นความจริงนั้นได้นอกจากเราจะไปเจอทุกข์ เออไม่มีอะไรพาเราไปได้เลยถ้าเรามีความสุขอยู่ดีๆเราเราไม่หาความจริงหรอก เออ เราไม่หาความจริงหรอกเรา เราจะหลงอยู่ในมายาเราไม่รู้หรอกมันความจริงคืออะไรอะแต่เราชอบเรามีความสุขอยู่กับสิ่งเนี้ยติดอยู่กับมายาจีความเปลือกปลอมอะไรอยู่นั่นน่ะเนาะ เออนอกจากเราเป็นทุกข์อะ เราถึงจะเข้าไปหาความจริงอะ เออเข้าไปหาสัจธรรมความจริงอะเพื่อที่จะพ้นออกจากทุกข์นี้ไปอะเนาะ อืมจึงเลยเกิดเป็นอริยสัจสี่ขึ้นมาไงเนาะไม่จะไม่จะไม่เกิดเป็นเลย จึงมีอริยสัจสี่เกิดขึ้นมานี่ไงเนาะ อืมให้ทุกข์เป็นเพราะว่าถ้าเรามีทุกข์นั่นน่ะเดี๋ยวมันจะพาเข้าไปถึง ความไม่มีอ่ะ เออ มันทุกความทุกข์เป็น เป็นเป็นสารตั้งต้นอ่ะให้ให้เราเข้าไปเห็นความเป็นจริงอ่ะ เออไม่งั้นเราเราก็หลง หลงอยู่กับโลกหลงอยู่กับความมีความเป็นอยู่อย่างนั้นอ่ะ อืม หลงอยู่กับความมีความเป็นอยู่อย่างนั้นอ่ะ ก็ มันก็ มีลำดับมีลำดับขั้นตอน ที่พุทธเจ้าในในตำราเนาะมีลำดับขั้นตอนให้เราเข้าไป ปฏิบัติให้ มีเหตุมีผลมีนั่นมีนี่เพื่อเพื่อที่จะพาตัวเราเข้าไปเห็นความไม่มีให้เข้าถึงความมันมันไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีค่ามีความหมายอะไร เออ เราก็มาพูดคุยศึกษากันเออละสังโยชน์บ้าง สมถะวิปัสสนาบ้างอะไรทั้งหมดทั้งมวลนั่นแหละที่พูดกันอ่ะ มันจะพาเราไปถึงตรงนั้นแหละ เขาก็ เราจะไปถึงตรงนั้นได้หรือเปล่าเนาะ อืมจะไปถึงตรงนั้นได้หรือเปล่า ยากไหมยากนะ โอ้โห จะเดินไปบอกพุทธเจ้าจะเดินไปบอก ชาวโลกว่า ว่าทุกอย่างมันเป็นสมมุตินะ ทุกอย่างมันเป็นสมมุตินะมันมันไม่ได้มีอะไรมีค่ามีความหมายนะไม่มีใครเชื่อหรอก อืมเขาเลยสร้าง อริยสัจสี่ขึ้นมาเนี่ยไง เออให้ สร้างอริยสัจสี่ขึ้นมาเพราะว่าถ้าเข้าไปเจอทุกข์แล้วเดี๋ยวชาวโลกมันจะวิ่งเข้าไปหาความเป็นจริงเอง เออโดยใช้เอาตัวทุกข์เนี่ยขึ้นมาเป็นสารตั้งต้นนะคนไม่เจอทุกข์มัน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 ไม่ไม่ไม่แสวงหาความเป็นจริงหรอกไม่แสวงหาความจริงหรอก แล้วทีนี้มันจะแสวงหาความจริง ความเป็นจริงเอ่อสัจธรรมได้ยังไงก็ เอาว่าไงหลวงตา